มาที่ช่วงหุ้นมีประเด็นบ้างขอคุยเรื่อง AOT อีกสักครั้ง
ได้ครับ
อีกสักครั้งนะคะคุณผู้ชมจริงๆเราคุยเรื่อง AOT บ่อยมากแต่ว่า AOT ที่ฟื้นจากแถวๆยี่สิบเจ็ดแล้วขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาปิด สี่สิบสอง นะวันศุกร์ในยะที่เขาบวกตลอดเนี่ยมาจากประเด็นอะไรและการที่การบินไทยจะกลับเข้ามาซื้อขายในวันที่สี่ มันเป็นเซนติเมนต์หนุนซึ่งกันและกันไหมคุณนิ้งมองยังไง
มองหนุนซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ขึ้นมาจากอะไรนะฮะ คือที่ขึ้นมาเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเกิดจากแรงเก็งกำไรหนึ่งก็คือโอกาสการปรับขึ้นค่าธรรมเนียมผู้โดยสารนะหรือ พี เอส ซี นะครับ แล้วก็อันที่สองคือผลลัพธ์การเจรจา King Power นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นลักษณะคือดีกว่าตลาดคาดก็คือภาพของมุมมองตลาดอาจจะมอง worst case นะแต่ผลออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่ประเมินนะครับและทีนี้เนี่ยระยะถัดไปอย่างที่เมื่อกี้ไล่เรียงไปนะผมว่าตลาดมองข้างหน้าอีกนะไอแนวโน้มการปรับขึ้นค่าธรรมเนียมสนามบินถ้าดูจากในรูปเนี่ยนะครับมันมีนัยยะนะก็คือถ้าดูเนี่ยไทยเนี่ยนะครับของเดิมเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบบาทต่อคนเทียบกับเพื่อนบ้านสิงคโปร์
อืม
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนฮ่องกง หนึ่งพันสองร้อย เกาหลีใต้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าการขยับขึ้นไปเนี่ยจริงๆก็ถือว่ายังต่ำกว่าเพื่อนบ้านนะ อันนี้ก็คงต้องตามนะแต่เราประเมินอย่างนี้ครับในวิเคราะห์เราประเมิน sensitivity ว่า ทุกๆห้าสิบบาทที่ พี เอส ซี นะครับขึ้นเนี่ยจะมีผลต่อราคาเป้าหมายของ AOT เนี่ยประมาณ สามจุดสองห้า บาท เนี่ยผมว่าตลาดเนี่ยเก็งขึ้นมาตรงนี้
ทุกๆห้าสิบบาท ห้าสิบบาทจะบวกเพิ่ม สามจุด
สองห้า บาท
สองห้า บาท
ราคาเป้าหมายนะนะราคาเป้าหมาย
ค่ะ
นะครับอ่าก็อันนี้ผมเลยมองว่าเออมันก็เป็นประเด็นที่หนุนนะในฝั่งของมุมมองทั้งผลประกอบการนะครับเพราะว่าค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับมันก็ถือว่ามีนัยยะกว่ารอบก่อนๆนะ
อืม
แล้วก็อีกขาหนึ่งก็คือผมว่าเรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวแหละสุดท้ายมันกลับมาที่ fundamental คือเราเห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวรายสัปดาห์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะจีนที่มันเร่งขึ้นนะครับ มันสะท้อนว่าผ่านจุด bottom out ไปแล้วนะครับจุดต่ำสุดของนักท่องเที่ยวไปแล้วนะครับ King Power แก้ปัญหาตรงนี้ก็เป็น upside กับรายได้เชิงพาณิชย์
อืม
นะครับแล้วก็คีย์สำคัญคือมีจิตวิทยาบวกเรื่องไทยเนี่ยที่กลับเข้ามาตลาดตรงนี้เป็นตัวสะท้อนนะครับว่าเออแสดงว่าการฟื้นตัวของสายการบินของโลกเนี่ยนะครับสายการบินตัวไทยเนี่ยที่กลับมาเนี่ยมันน่าจะบวกกับสนามบินมากที่สุดนะ
ค่ะ
อ่าผมว่ามันเอื้อกันซึ่งกันและกันนะก็เหตุผลที่ไล่เรียงไปครับก็เลยมองว่าเออตรงนี้เนี่ยนะครับ
อืม
AOT ก็ดูน่าสนใจขึ้นมาครับ
ค่ะ
คุณคนก็จะเก็งกันเก็งกำไรกันครับ
เออคุณนิกแต่ว่าจากชาร์ตที่คุณนิกโชว์คุณผู้ชมดูเนี่ยคือค่าธรรมเนียมสนามบินจริงๆแล้วเราอ่ะยังน้อยกว่าสิงคโปร์ฮ่องกงเกาหลีใต้อยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันไอ้ห้าสิบบาทเนี่ยคิดว่ามันมีความน่าจะเป็นสูงสุดใช่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆตัวเลขยังไม่ได้เคาะออกมานะ
อาจจะ ใช่ใช่ยังไม่ได้เคาะไงผมเลยคิดว่าเออผมว่าตรงเนี้ยมันก็มีโอกาสที่ถ้าเทียบกับเพื่อนๆเรายังต่ำกว่าเยอะครับมันก็อาจจะปรับเพิ่มขึ้นได้มากกว่านี้นะครับก็
อืม
มองว่าเออตลาดคงเล่นล่วงหน้าครับว่ามันก็มีเก็บนะครับ เลยเป็นที่มาเนี่ยแหละครับที่คนเนี่ยเข้ามาเก็งกำไรแล้วก็หุ้นมันถูก
อืม
under own เยอะครับเวลาถูกขายไปเยอะช่วงก่อนหน้าเวลากลับมาพร้อมกับในฝั่งของช่วงที่ผ่านมา fund flow มันไหลกลับเข้ามาเนี่ยนะครับนักลงทุนก็เลยอาจจะแบบเออเก็งกำไรแล้วก็ไล่ซื้อกันขึ้นมาครับ
อืม ค่ะเพราะตอนแรกอ่ะได้ได้ยินข่าวมาอาจจะไม่ใช่ที่ห้าสิบบาทแต่ว่าคิดแบบที่คุณนิกโชว์คุณผู้ชมดูก็ได้นะทุกๆห้าสิบบาทใช่ไหมสมมุติว่าถ้าขึ้นแค่ห้าสิบบาทก็มีนัยยะต่อราคาเหมาะสมสามบาทยี่สิบห้าถ้าขึ้นร้อยหนึ่งก็หกบาทห้าสิบอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
อ่า
ใช่ครับ
อ่ามันก็เลยเป็นเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาของราคาเรื่องจากเนื่องจากว่ามีการเก็งเรื่องของข่าวอันเนี้ยอยู่พอสมควรแต่ว่า ต้องบอกว่าหุ้นกลุ่มสายการบินหรือว่าหุ้นท่องเที่ยวและโรงแรมคุณนิกได้รับผลกระทบจากเรื่องของตัวเลขนักท่องเที่ยวที่หายไปเยอะพอสมควร การที่การบินไทยจะกลับเข้ามาด้วยการเป็นหุ้นขนาดใหญ่ มันมันได้แค่ sentiment ไหมหรือว่าตัวตอนนี้เราเห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวจริงๆเริ่มกลับมาบ้างแล้วแต่มันยังไม่ได้มีไม่ได้เป็นการเพิ่มขึ้นแบบมีนัยยะอ่ะมันจะทำให้กลุ่มนี้กลับมาคึกคักได้แค่ไหนอ่ะ
จริงๆผมว่ามันสะท้อนจุดต่ำสุดไปแล้วนะฮะคือ
อ่า
ภาพของนักท่องเที่ยวจีนที่สัปดาห์ก่อนหน้านะก็ทำจุดสูงสุดในรอบสองสัปดาห์นะครับแล้วก็ภาพของการเร่งขึ้นเป็นขั้นบันไดอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวผ่านหน้าฝนไปนะช่วงปลาย quarter สามต้น quarter สี่เป็นช่วง high season เนี่ยผมว่ามันแอบลุ้นลุ้นขานักท่องเที่ยวที่มันฟื้นนะครับฟื้นนะผมว่าถ้าปีนี้จีนตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเราเดี๋ยวลุ้นโปลิตบูโรนะมาตรการถ้ามันออกมาดีเศรษฐกิจเริ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
improve เนี่ยผมว่า ก็มองไปในทางที่มันจะบวกมากขึ้นได้นะครับพี่จอย
อืมค่ะ
นะครับก็มองว่ามันน่าจะเร่งขึ้นนะครับเจอ
อ่ะ
quarter ที่สี่ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวตามกันต่อด้วยรวมทั้งตามเรื่องงบต่อด้วยเหมือนกัน เอล ที อาจจะต้องตามเรื่องงบด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใช่
อ่ะเป็นอีกหนึ่งเซนติเมตรเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่พูดคุยกันวันนี้วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่จอยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ